สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมทนายธนกฤต บ้อธรรมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องทนายโซเชียลนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage นะครับ หรือเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ฝากเตือนนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ประชาชนทั้งหลายนะครับ ว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการ กู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันอ่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
แถวบ้านผมเรียกว่าอันนี้กดดันครับ
ปัจจุบันนี้นะครับ มีการแพร่ระบาดเกี่ยวกับแอปกู้ยืมเงินนะครับ ไอแอปพวกนี้เนี่ยมันจะมีสมาชิกนะครับที่เป็นคนไทยนี่แหละครับพรรคพวกของพรรคพวกของพวกเราเองนี่แหละนะครับคนของประเทศไทยเราเองนี่แหละครับมีการโฆษณานะครับให้เชิญชวนเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับโดยมันจะแปะตามลิงก์ต่างๆนะครับไม่ว่าในกลุ่มในแฟนเพจ นะครับหรือใน Facebook ต่างๆนะครับว่ามีการปล่อยกู้อนุมัติสินเชื่อนะครับด้วยความง่ายนะครับ ใครที่หลงกลหลงเข้าไปในระบบวงจรอุบาทตรงนี้นะครับ โปรดระมัดระวังนะครับเพราะว่าเมื่อเรานะครับเข้าไปใน ลิงก์นะครับที่เขาแตะไว้ใต้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือหรือใต้คลิปต่างๆนะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือหนึ่งเขาจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับชื่อบัตรประชาชนนะครับที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสถานที่ทำงาน นะครับ แล้วเขาจะนำข้อมูลดังกล่าวนะครับไปพิจารณาในการปล่อยสินเชื่อนะครับโดยปกติเนี่ยครับเขาจะพิจารณาเรื่อง หนึ่งนะครับวุฒิภาวะสองอายุสามการศึกษานะครับศักยภาพในการชำระหนี้นะครับยอดเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เขาจะอนุมัติมานะครับไม่ได้มากนะครับ หนึ่งหมื่น บาท ห้าพัน บาท สองพัน บาทนะครับอยู่ที่ทางเราเองนะครับจะสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยจะกำหนดเวลานะครับในการชำระหนี้เนี่ยเจ็ดวันนะครับห้าวันหรือสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะครับ ส่วนดอกเบี้ยครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับดอกเบี้ยผิดกฎหมายแน่นอนนะครับปัจจุบันดอกเบี้ยในทางกฎหมายคือสิบห้าต่อปีนะครับ กลุ่มเหล่านี้นะครับ เขาจะคิดดอกเบี้ยประมาณร้อยละยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบแล้วแต่เจ้านะครับ เมื่อข้อมูลนะครับเรากรอกข้อมูลเข้าไปครบถ้วนแล้วเนี่ยนะครับเขาจะใช้เวลาพิจารณาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับหรือพิจารณาทันทีทันใดนะครับเราพิจารณาว่า ให้เราได้สินเชื่อเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีนะครับตามบัญชีที่เราระบุไว้ในแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ พอถึงเวลานะครับพอถึงเวลาเขาจะติดต่อกลับคืนมานะครับว่าให้เราชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ย นะครับซึ่งเป็นดอกเบี้ยผิดกฎหมายนะครับ อย่างเคสล่าสุดนะครับที่โทรมาปรึกษาผมเนี่ยนะครับกู้ยืมเงินนะครับเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับหรือเจ็ดวันนะครับให้นำเงิน สองพันห้าร้อย บาทไปคืนพร้อมดอกเบี้ยนะครับปัจจุบันนี้ครับณวันนี้นะครับที่เราอัดคลิปวิดีโอ ตัวลูกค้าคนนี้ครับมีการจ่ายเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณไม่น้อยกว่า สามพัน กว่าบาท นะครับ แต่ แอปพลิเคชันหรือสมาชิกของเขาเนี่ย หรือผู้ติดตามเรื่องนั้นหนี้สินนะครับ มันก็ยังข่มขู่นะครับ ให้เราโอนเงินนะครับ อ้างว่าเป็นค่าดอกเบี้ย เป็นค่าปรับนะครับ ห้าร้อย พันหนึ่งเข้าไป มิฉะนั้นนะครับ ถ้าไม่ชำระเข้าไปนะครับ ในระบบ เขาจะโพสต์ประจานนะครับ โทรนะครับ หาญาติพี่น้องของเรา โทรไปสถานที่ทำงานของเรา เขามีรูปภาพนะครับ เขามีข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดเลย นะครับ แล้วเขาจะโพสต์ประจาน นะครับ บางรายนะครับถึงกับ โดนประจานจริงๆนะครับ โทรหาครอบครัวนะครับ ให้จ่าย ถ้าไม่จ่ายก็จะขู่ฆ่า ขู่ทำร้าย นี่ครับ เหตุการณ์เหล่านี้ครับ มีเยอะนะครับ ช่วงนี้มีเยอะ ถามว่า นายทุนเหล่านี้มาจากไหน ก็คือเบื้องต้นนะครับ มา น่าจะมาจากประเทศจีน นะครับ โดยประเทศจีนเนี่ยครับ มันมีแอปการกู้ยืมเงิน อยู่ในระบบของประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยภายในประเทศจีนเองเนี่ยมันตันนะครับ มีคู่แข่งเป็นจำนวนมาก เขาจึงนะครับ หันมาลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นไทย เขมร ลาว กัมพูชา เวียดนามนะครับ โดยมาการใช้ในลักษณะแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ ในการปล่อยแอปกู้ยืมกู้ยืมเงิน นะครับ ในในประเทศจีนเองเนี่ยนะครับ มันมีแอปที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย เกี่ยวกับการปล่อยกู้นะครับ แต่บังเอิญว่าในประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะครับ เป็นการปล่อยกู้ที่ผิดกฎหมาย นะครับ ถามว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วต้องทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราควรจะเก็บหลักฐานนะครับ ข้อมูล นะครับ เกี่ยวกับลิงก์หรือแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราเข้าไปสมัครนะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ เก็บไว้ สอง หลักฐานการสนทนาต่างๆ ที่เราพูดคุยกับทางแอดมินเนี่ยหรือทางเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยครับ เก็บไว้ทั้งหมดตั้งแต่วันแรกที่เรามีการเจรจา หรือพูดคุยหรือสมัครข้อมูลจนวันสุดท้ายนะครับ ที่มีการชำระหนี้และปิดบัญชี นะครับ สาม ถ้ามีการโพสต์ประจานนะครับ หรือมีการโทรไปหาบุคคลภายนอก หรือคนที่เราไว้วางใจนะครับ ให้เก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เลขบัญชี นะครับ สี่ นะครับ เลขบัญชีที่ เราโอนเงินค่าบริการเหล่านี้ไปนะครับ โอนคืนต้นและดอกเบี้ยนะครับ ถ้าผมแนะนำให้นำหลักฐานเหล่านี้นะครับ ไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ บุกกับบุคคลเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหยื่อที่เป็น ที่เข้าไปกู้คือเป็นคนไทย ส่วนสมาชิกที่เราโอนเงินไปหาเขาเนี่ยครับ หมายถึงเลขบัญชีที่เราโอนไปหาเขาก็เป็นคนไทย ก็คือเป็นหนึ่งในขบวนการนะครับ มันจะมีหลายหลายหน้าที่นะครับ อย่างเช่นเจ้าที่เร่งรัดหนี้สินในการติดตามเจ้าที่ในการอนุมัติสินเชื่อ นะครับ เจ้าหน้าที่ที่การทำแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับมันมีหลายหลายหน่วยงานมีหลายหน้าที่ บุคคลเหล่านี้นะครับมันจะอยู่แยกกันไปแยกแต่ละที่มันไม่ได้ทำที่เดียวกัน เพราะว่าหลังๆด้วยเนี่ยนะครับแอปเหล่านี้เขารู้แล้วครับว่าช่องว่างข้อด้อยของเขาเองมีอะไรเขาพยายามปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับโดยการอาจจะซื้อโน้ตบุ๊ก นะครับหรือคอมพิวเตอร์ให้ดึงชุดให้กับ บุคคลหรือสมาชิกหรือลูกจ้างนะครับที่เขาต้องการทำงานแบบนี้แล้วไปทำงานที่ ที่บ้าน work from home นะครับเวลาติดตามข้อมูลเหล่านี้จะยาก นะครับทางที่ดีเนี่ยเราเก็บหลักฐานเหล่านี้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับฝากเตือนฝากพี่น้องนะครับทุกคนว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแอปกู้ยืมเงินเหล่านี้นะครับ หากเราไม่มีควรไป ยืมเงินคนใกล้ชิดของเรามากกว่าหรือติดต่อไปยังธนาคาร นะครับเพื่อขออนุมัติสินเชื่อนะครับ ไม่ยากนะครับฝากนี้ฝากเตือนนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ระมัดระวังแอปกู้ยืมเงินนะครับอ่ะวันนี้ ผมก็มีสาระน่ารู้เพียงเท่านี้นะครับมาให้พี่น้องได้รับทราบแล้วก็ฝากเตือนกันไปนะครับฝากแชร์ฝากบอกต่อนะครับที่คนที่เห็นคลิปนี้ว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวงจรอุบาทเหล่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันครับว่า ผมจะมีสาระอะไรดีๆเข้ามาขอบคุณมากครับ
เอ่อแถวบ้านผมเรียกว่าอันเนี้ยกดดันครับ
<laughs>